นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุพุทธบูชาธัมมะบูชาสังฆบูชาข้าพเจ้ารัตนาบารมีข้าพเจ้บูชา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่กุบาจนันทุ่ันทุกองสาธุวันนี้กวันพระลงมีใบสีดอกไม้ตัวเทียนบูชาเป็นสิริมงคลแก่พระเจ้าและครอบครัวและทุกท่านที่รับชมณขณะนี้นะครับอ่ะขอให้ร่วมบุญโมทนาบุญทุกท่านทุกคนสาธุมีความสุขความเจริญสาธุค่ะรับถูกรับสมรับโปรภรับไฟสีไิตไม่ดีเอาไปนะสาธุ<ะ>เด้อ ันนี้ก็วันพระนะครับโมษนาบุญกับพวกเรานะครับแค่ได้ฟังเสียงสวดมนต์นะครับเป็นสริมงคลนะครับน้อมจิตน้อมใจด้วยกันนะครับขอบคุณหัวใจทุกดวงนะคะขอบคุณที่อนุอนโมทนาบุญทุกคนทุกท่านด้วยค่ะ อิมีนาสกาเรนาพุทธังอาภิพูชยามะอิมีนาสกาเรนาธรรมังอาภิพูชยามะอิมีนาสกาเรนาสังฆังอาภิพูชยามะอารังสัมมาสัมพุโตพระเขาวาพุทธังพระคะวันตังอาภิวาเทมิ สวากาโตภะคะวะตาธรรมโมธรรมมัง,งมนะมะสสวมิสุปฏิปันโนภะคะวะโตาสาวกาสังโฆส,สังคังนะมามิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขานาทา,ายะ ติสราเมนะสหาปัญจสิรัญญาจามะทุติยัมปีมายังพันเตวิสุงวิสุงราคะนาทายะติสราเีนะสหาปัญจสิรัญญาจามะตาติยัมปีมายังพันเตวิสุงวิสุงราคะนาทายะ ติสารนิะสหัปัญจสีลานิยะจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผู้ทางสารังคัจฉามิธรรมสารังคัจฉามิสังฆังสารังคัจฉามิทูติอัมปีพูททางสารังคัจฉามิทุติอัมปีธรรมังสารังคัจฉามิทุติอัมปีสังฆังสารังคัจฉามิ ตาทิยมปีพุทธังสารนังขัตเามิตาทิยมปีธรรมังสารนังขัตเามิตาทิยมปีสังฆังสารนังขัตเามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปัทังสมาทิยามิอทินนาทานาเวระมณีสิกขาปัทังสมาทิยามิ กามสุมิชาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาทียามิโมสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิสุราเมระยะมัชปบมัตธานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอามะพันเตสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังเวโสตถิ อิติปิโสภะควะอะระสัมมาสัมพุทโธวิชาจาณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทุอนุตโรปุริสธรรมะสหรติสัจฉาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวะคาโตภะคะวะตาธรมโม

usyupati pannovakawasawaga sangko ya yapati pan Nokawasawaga sangko Samamijipati pan Nokawasawaga sanggo yaang ทาปุริสบุคระเยสาพควโตสาวกสังโฆอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกาลานิโยอนุตตรังปุญญาเขตตังโลกัสสติ 다홍사하삼아비냄비타사하우탄상 기미가랑우디따꼬라사세나마랑 다하나기따마비띠나지따와문인도 딴테자삼아바와뚜떼자이암앙가라니 มาราติเรกามทิโยติตาสัพพารติงโครัมปานารวกรรมะคามทัตกายังคังติสัทันตวิธินาชิตาวามุนิโตตันเตจัสาภาวะตุเตชัยมังคารานี นาราคิริงขจาวรังอาทิตมาตผู้ตังทาวขีกกามสานิวาสุธารุนันตังเมตตมุสิกวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตจะสาบวัตุเตชะยามังคาราณี

กาตะวานาคาธโมทารังอีวาคาพีนียาจินจายาตุทวัชานังจัญญกายามาเชสันเตนโสมาวิทินาเยตวามุนินโทตันเตชะสาวาตุเตชะยามังคารานี สัจจังวิหายามติสัจจกวาทเกตุวาทาพิโรปิตัมหานังอาทิอันทะูตังปัญญาปทิปชาลิโตชิตวามุนินโุต,ตันเตจะสะภวตุเตชยมังคารานี นัมโทปะนันทะพุทธังวิพุทธังมะฮีติงปุตเตนะเทระพุชธเคนะธัมมะปยันโตอิสุปะเทสาวิตินายิทตะวามุนินโทตันเตชะสะพวัตุเตชยามังคารานี ทูคาทิติผูชเกนสุทัพทัตถังพระมังวิสุทิชุติมิทิภกาภิธานังยานาคเทนาริทินาจิตตวามุนินโทตันเตจะสาวาตุเตชยามังคารานี เอตาปิพุทธชยมังคะลาอาทาคาถาโยวาจโนทินทิเนสารติมตันสิอิตาวานเิกาลิมิกานิทุกข์ตาวานิโมขังสุขังอธิคเมยานาโรสะพัโย มหาการุณิโกนาโทหิตายาสัพพานินางอุเรตวาปารมีสัพพัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัดเชนะโหตุเตชยามังขะลังชยันโตโพธิยาโมเลสักกายานังนันทิวัทนาอวังตะวะ ังวิชโยโหิชยาสุชยามังคาลีอาปาลาจิตปัญลังเกสิเสปตวิปกาเลอภิเศเกสะพะพุทธานังอาคาปโตปโมทาติสุนักตังสุมังคารัง สุปาปาตังสุโหทีตังสุขโนตุโมโตจัสุยิปทังรัมมะจาดิสุปัทคีนังกายกรรมังวาจากรรมังปัาคินังปัาคินังมโนกรรมังปณิทีเตปัทคินาปัาคินานิกาตวานรพันตัง here. ปาทากีเนผวันตุสามังคารังรักขันตุสาพาเทวตาสาผู้พุทธานุภาเวนัสธาโสตีผวันตุเตผวตุสามังคารังรักขันตุสาพาเทวตาสาผู้ธรรมานุภาเวนัสธาโสตีผวันตุเตผวันตุสา พระมังคารังรักขันตุสาพาเทวตาสาพาสังฆาอนุภาเวนสสัสธาโสธิพาวันตุเตาอาหารสุขิโตโหมิขอยพระเจ้าจงมีความสุข อาหางมิตุโขโหมิคอยข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์อาหางอเวโรโหมิคอยข้าพเจ้าจงปราศจากเวรอาหางอาภยาปโชโหมิคอยข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอาหางอนิโคโหมิคอยข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตานังปริหารามิคอยข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายวปกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตูจงเป็นสุขเป็นสุขเธอจะได้มีเวียนแก่กันและกันเลยอพยาปชาโหนตูจงเป็นสุขเป็นสุขเธอจะได้เอียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเธอจะได้มีความทุกายทุกใจเลย สุขีอาตานังปณิหารันตตจง,ตงมีความสุขกายสุขใจใรักษาตนให้พ้นจากตุกภัยทั้งสิ้นแทิดข้าพระเจ้าตังจิตุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปให้ไยสารถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้ง,งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้รับกุศลผลนี้เถิด พุทธาเมตังจิตตังมามาพุทธาพุทธานุพาเวนะธรรมมาเมตังจิตตังมามาธรรมมาธรรมมานุภาเวนะสังฆาเมตังจิตตังมามาสังฆาสังฆานุพาเวนะพุทธาเมตังจิตตังมามาพุทธาพุทธานุพาเวนะธรรมมาเมตังจิตตังมามาธรรมมาธรรมมานุภาเวนะสังฆาเมตังจิตังมามาสังฆา สังฆานุภาเวนะพุทธเมตตังจิตตังมะมะพุทธะพุทธานุภาเวนะธรรมะเมตตังจิตตังมะมะธรรมะธรรมานุภาเวนะสังฆาเมตตังจิตังมะมะสังฆะสังฆานุภาเวนะ โอมนมโมชิวะโกสิลาสะอาหังการุณิโกสัพพะสัตตนางโอสัตถะทิปมันตังบะพาโสสุดิโยจันทงังโกมาราภัจโจปะกาเสสิมันติโตสิมิตาสุอารุคาสัมมาณะโอมิสาธุโบทถ์ลบุญอะุูกค้าทุกคนนะครับมีแต่ความสุขคนต่อเนื่อ